พระอาจารย์รูปต่อมาไม่ไม่ธรรมดาครับโอ้โหรูปนี้นี่ก็เก่งนะแล้วก็มีน้ำใจด้วยทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี่ไปไหนด้วยกันโอ้ยวันนั้นซื้อของฝากเจ้าวาดพันกว่าบาทท่านก็มีน้ำใจให้ตลอดให้พระอาจารย์จ่าย วันนั้นนั่งแท็กซี่ไปด้วยกันไปบรรยายลูกเอ้ยท่านเป็นคนที่ให้จริงๆเจ็ดร้อยกว่าบาทพระอาจารย์ก็เป็นคนจ่าย ช่างมีน้ำใจเหลือเกินนะลูกนะอ่ะบทเพลงประจำตัวท่านครับพระอาจารย์รูปนี้ไม่ธรรมดาครับ นี่ต้องเพลงนี้เลยครับ อ่าเห็นไหมรายการเราลูกขอลิขสิทธิ์กันให้วุ่น <laughs> ไม่ธรรมดาครับอาจารย์ ประเด็นติดสนุกสาธุดังกับท่านอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ บทเพลงท่านจริงๆลูก ไม่เปิดให้ท่านท่านไม่ยอมพูดนะรูปนี้เนี่ย สไตล์ดั้งเดิมเราเลย นะครับ จริงๆเขาร้องผิดลูกต้องเป็นคอเป็นพยาธิในลำไส้เธอ ได้ไหมเราเออหากเธอชอบกินลาบดิบ ธรรมดาครับอาจารย์ ประเด็นติดสนุกสาธุดังกับท่านอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ บทเพลงท่านจริงๆลูก ไม่เปิดนะท่านท่านไม่ยอมพูดนะรูปนี้เนี่ย สไตล์ดั้งเดิมเราเลย นะครับ จริงๆเขาร้องผิดลูกต้องเป็นคอเป็นพยาธิในลำไส้เธอ ได้ไหมเราเออหากเธอชอบกินลาบดิบ ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงสาธารณสุขนิมนต์ครับพระอาจารย์ประเดชติสโลสาธุดังกับท่านด้วยครับ นิมนต์ครับ
ขอโอกาสท่านพระอาจารย์พระมหาสมปองแล้วก็พระครูเนธรชาติแล้วก็ธรรมสวัสดีนักเรียนที่กำลังจะน่ารักทุกคน ก่อนที่จะเข้าสู่กิจกรรมพระอาจารย์เดี๋ยวพระอาจารย์จะสั่งนะทำตามพระเลยเอาปรบมือห้าครั้งลูก เป็นจังหวะนิดนึงผ่อนคลายให้ตื่นตัวปรบมือห้าครั้ง มันเป็นจังหวะเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าปรบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้โอ้โหตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม สุดยอดตบเข่าห้าครั้งยืดกายไปด้วยยืดกายไปด้วยตบเข่าห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม ตบพื้นห้าครั้ง โอ้โหไม่ได้ยินเลยหนูผมไม่ได้ยินเลยตบพื้นห้าครั้ง โรงเรียนที่แล้วตบทีหลอดไฟร่วงสิบหลอดเลยครับ เราอยากให้ตบให้ถล่มบึ้มลงมาเลยตบพื้นห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม ตบแก้มห้าครั้ง ตบแก้มตบแก้มตบแก้มห้าครั้ง ไม่ได้ยินเดี๋ยวพระอาจารย์จะตบทดสาธิตให้ดูนะลูกตบแก้มห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิมสองมือเลยเคหัวห้าครั้ง ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินให้ดังเสียงด้วยเคหัวห้าครั้ง ใส่เสียงเลยก๊อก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 เออเคหัวห้าครั้ง เคให้ดังกว่านี้ เคกใหม่อีกที เคกให้ดีกว่าเดิม ดึงหูห้าครั้ง ไม่ได้ยินเสียงเลยต้องได้ยินเสียงด้วยใส่ด้วยจึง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 ดึงหูห้าครั้ง ดึงให้ดังกว่านี้ โอ้โหดึงใหม่อีกที ดึงให้ดีกว่าเดิม นั่งตัวให้ตรงห้าครั้ง มันจะมาตีเฉยเฉยเฉยอีกเอ๊ะนะ ทั้งหมดตั้งกายตรงใครคุยกันนะ พระอาจารย์จะนับหนึ่งถึงสามนะลูกถ้ายังไม่หยุดนะพระอาจารย์จะนับสี่ห้าหกต่อไป อืมถ้ายังคุยอีกพระอาจารย์หักแขนเคลื่อนหัวเลย อืมต่อไปให้คนข้างหน้านั่งตัวตรงเฉยๆคนข้างหลังขยับมาหาคนข้างหน้าเมื่อขยับมาถึงคนข้างหน้าแล้วเอามือมาวางที่ไหล่เพื่อนและเคาะด้วยเคาะเบาๆขยับมาและเคาะยาวๆเคาะเบาๆเพื่อนเมื่อยไหมเมื่อยไหมถามเพื่อนได้เพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า ต้องมีแต่เสียงพูดเฉยๆเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเพื่อนป๋า นวดให้นวดให้นวดให้ อ่านวดที่ไหล่เพื่อนนวดเอาพูดด้วยนวดนวดนวด นวดนวดนวดเออต่อไปในมือมาจับที่ขมับเพื่อนสองนิ้วจับที่ขมับสองนิ้วจับที่ขมับ แล้วแม่มือจับที่ท้ายทอย แม่มือจับที่ท้ายทอยภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษว่า this is องอนต่อ ไม่รู้อีกถามเพื่อนเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเพื่อนจ๋า นวดให้นวดให้นวดให้ โอ้ยมีความสุขเอานวดนวดนวดผ่อนคลายนวดนวดวางพนมมือขึ้นมาพนมมือขึ้นมาพนมมือขึ้นมาแล้วประวางที่หลังเพื่อนถามเพื่อนเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเพื่อนจ๋า สับให้สับให้สับให้ เอาสับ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 โอ้ยเอาโอ้ยสับเบาๆเอาสับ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 โอ้ยโอ้ยสับที่เอวเพื่อนสับที่เอวเพื่อนโอ้ยหากว่าเรากำลังสบายปรบมือพลัน คนอ้วนสับคนผอมเขาเรียกว่าหมูสับลูก ถ้าคนสดคนผอมสับคนอ้วนเขาเรียกว่าสับหมูถ้าคนอ้วนสับคนอ้วนนี่เขาเรียกว่าหมูสับหมูเลยต่อไปกำกำปั้นขึ้นมากำกำปั้นขึ้นมาวางที่หลังเพื่อนเตรียมไว้เลยเพื่อนถามเพื่อนด้วยเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเพื่อนจ๋า ทุบให้ทุบให้ทุบให้ เอาทุบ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 พูดตามด้วยพูดตามด้วยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ คนบ้าคนผีทะเล คนผีมหาสมุทรแปซิฟิกโอ้ยจักรจี พนมมือขึ้นมาถามเพื่อนเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเพื่อนจ๋า พนมมือขึ้นมาเขาบอกว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึง ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงให้สุขแก่ท่านสุขนั้นถึงเพราะว่าทำอย่างไรจะได้สิ่งนั้นตามมาเพราะทำดีได้ ทำชั่วได้ ถ้าไม่เชื่อพุทธศาสนาสอนมีเหตุผลทั้งหมดกลับหลังหันครับ เห็นไหม ทำอย่างไงก็จะได้อย่างนั้นเลยให้เพื่อนสบายเราก็ได้ความสบายจากเพื่อนนะ แล้วพนมมือขึ้นมา ถามเพื่อนเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋าเพื่อนบักเคาะที่หลังเพื่อนเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเพื่อนจ๋า นวดให้นวดให้นวดให้ เอานวดที่หลังเพื่อนเอานวดนวดนวด เอานวดนวดนวดด้วยบางคนกำคอเพื่อนเลยเอานวดนวดนวด ต่อไปเอานิ้วขึ้นมาจับที่ขมับเพื่อนและถามเพื่อนเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเพื่อนจ๋า บีบให้บีบให้บีบให้ต่อไปหมุนที่หัวเพื่อนหมุนเอาหมุนเอออุ้ยผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ต่อไปพนมมือขึ้นมาถามเพื่อนเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเพื่อนจ๋า สับให้สับให้สับให้ เอาสับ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 หากว่าเรากำลังสบายอยู่สับดังๆโอ้ยดังอากอากเลยหากว่าเรากำลังสบายอยู่สับดังๆโอ้ทั้งหมดกำกำปั้นขึ้นมาถามเพื่อนเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเพื่อนจ๋า ทุบให้ทุบให้ทุบให้ เอาทุบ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 พูดตามด้วยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ คนบ้าคนผีทะเล คนผีมหาสมุทรแปซิฟิก หากเรากำลังสบายปรบมือพลัน ทั้งหมดตั้งกายตรงปึ๊บทั้งหมดกลับหลังหัน เออ
คนพี่น้องเลยพี่น้อง